ช่างตัดผมอยู่บ่น้อเนาะ
อยู่มาหยัง
โอ้ย
มาหยังมากวนข่อยคักเถอะ
บ่ได้กวนแล้ว มาหาเจ้าคักๆ นี่ล่ะ สิมาตัดผม
ข่อยอยู่ไสกะมา เฮ้ย ข่อยนี่ขี้คร้าน
โอ้ย ก็ชื่อเสียงโด่งดังก็อยากมาตัดนำเนาะ
โอ้ย อยู่แล้วล่ะ นั่งลง ผมบางๆ ก็อยากตัดรถเจ้าก็เลย ข่อยเมื่อย ข่อยเลยหนีเขามา เจ้ารู้บ่ ข่อยมาอยู่นี่ ข่อยก็บรรยากาศดี ข่อยก็คงไปนำ กินไปนำ เฮ็ดไปนำ แล้วข่อยไปได้แสงสิ รู้บ่ ในบ้านเขาลือข่อย ว่าข่อยตัดผมงามหลาย มื้อวานก็พากันนั่งซาบลาบถ่าข่อย
อยู่เนี่ย
เออ มื้อนี้ก็ออกมา เจ้ารายที่ห้าแล้วเด้ออกมานี่ ข่อยสั่งคน ให้แต่ข่อยตัด รู้บ่ ข่อยได้ที่หม่องนี้ก็ย้อนข่อยตัดผมนี่เดี๋ยวนี้ เนี่ยที่อันป้าอันบอกอือนี่ข่อยก็ได้ย้อนตัดผม
เจ้า
บ่ได้ซื้อ
เจ้าฝีมือดีเด้ เดี๋ยวข่อยยังข่อยนำมาหาเจ้าเดี๋ยวนี้ ตัดให้ข่อยเนี่ย
เฮ้ย ข่อย
ทั้งกินเหล้าทั้งตัดเนาะเจ้าก็ได้
โอ้ย ข่อยเอาซุอย่างล่ะ
มันเฮ็ดคักเฮ็ดแน่
ข่อยเฮ็ดจังซี่มาโดนเลยเด้ แต่ปานนั้นก็คนก็อยากมาหาข่อย ข่อยก็บ่รู้ว่าข่อยมีเสน่ห์แบบใด ข่อยก็งึดข่อยดอก ข่อยว่าข่อยมีเสน่ห์อยู่เด้ ข่อยมีเสน่ห์ในตัว
ตัดผมให้ผมก่อนได้บ่
โอ้ย เจ้าคือสูงแท้
ฮะ
เจ้าคือหยัง เจ้าสิให้ข่อยขึ้นนี่ติเดี๋ยวนี้
โอ้ย
โอ้ย ข่อย
ช่างตัดผมก็ได้ มันก็เฮ็ดไป
ข่อยเฮ็ดไปทั่วล่ะ ข่อยเป็นคนมักม่วน
เฮ็ดดีๆ ว้าว
ข่อยมักม่วนเด้เดี๋ยวเนี่ย โอ้ย ข่อยนำเอาซุอย่างซุแนวจนว่าเขาว่าข่อยรวยพะนะ
โอ้ย
โอ้ย ข่อยก็ว่า โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย ว่าจะสิติ่งแฮงแท้เดี๋ยว
ช่างก็ได้จะเป็นเฮ็ด
เจ้าจะมันติ่งแฮง เจ้ารู้บ่ อันแถวนี่น่ะ อันเขาสิมาถามขายให้ข่อยอีกเด้ ข่อยว่าข่อยตัดผมหลาย บื้อข่อยจนว่าท่าเบิด
โอ้ย
ตัดผมจับแต่กรรไกรหลาย
โอ้
อาย
เจ้าฝีมือดีคักเนาะยายเนาะ
ให้นั่นก็สิมาถามขายข่อย ข่อยเบรกมือไว้จังซี่เลย
บ้าน
หยุด หยุด หยุด
เจ้าก็บ่เอาโลด
บ่เอาเด้ ข่อยเมื่อยเนาะ ข่อยได้ข่อยตัดผมมานี่ ข่อยซื้อที่ได้ 30 ไร่แล้ว เจ้ารู้บ่
โอ้
โอ้ย ข่อยเฮ็ดจังซี่มาโดนเลย ข่อยบ่เอาผัวเด้อ้าย ข่อยบ่มีผัวเด้ ข่อยอยู่ผู้เดียว เจ้าบ่ต้องอันนั้นข่อยดอก อันนั้นข่อยดอก มีอันเหม็นเหล้านำข่อยดอก ข่อยกินจังซี่มาโดนแล้ว ผัวข่อยบ่มี
บ่แม่นหยังดอก ข่อยสิเมานำเจ้า
ว้าย มันบ่เมาดอก เจ้าบ่กิน เจ้าบ่เมาดอก มีแต่ข่อยเพียที่เมา เจ้าบ่รู้บ่ ย่านแถวนี้ก็ว่าแต่ข่อยนี่ขี้เหล้า ว้าย แต่ข่อยบ่ธรรมดาเด้อ ข่อยบ่อึดเด้อเงิน ข่อยสิบอกให้
โอ้ย เจ้เอ้ย เฮ็ดดีๆ นะ
เอา อ้าย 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 เจ้าแก้นำข่อยจักหน่อยบ่
โอ้ย ข่อยก็อยากแต่ว่าข่อยบ่กล้าแก้แม่ยาย โอ้ย ว้าย เจ้าคือเฮ็ดจังซั่นเดี๋ยวเนี่ย
ว้าย ข่อยเฮ็ดจังซี่ เจ้าสิตัดบ่
โอ้ย
เจ้าสิตัดผมบ่ ฮะ เจ้าตัดผมบ่
ตัด ตัดอยู่ครับ
โอ้ ตัดอยู่ มึงแหม เจ้ากูโมโหนะ